ตัดสินรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award สองพันสิบสอง สาขาขวัญใจมหาชนได้แก่ เป็นไปตามคาดหมายค่ะ เอ็ม แปด บี้สุกฤษฎิ์พิเศษแก้วค่ะ
จะไม่ไปไหน จะไม่เจ้าชู้เลยฉันรับรองฉันมาจะจองมาเป็นเจ้าของจิตใจชวนมาที่ห้องบอกรักกันตอนนี้เลยให้เบอร์ฉันไป ไม่ค่อยให้ใครเลยนะอยู่คนเดียวมันก็เหงาใจเหงาใจอยากหาใครมาคงมากกว่า ว่างเกินไปฉันตั้งภาระ อยากอิสระอีกสักที มีใครสนใจหรือเปล่า Free man Free man แฟนไม่มียกใจให้ฟรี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 ฉันยกมาเอง Free man
ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Nine Entertain Awards นะครับที่มอบรางวัล อันยิ่งใหญ่สำหรับผมนะครับถึงอันนี้ก็ สี่ปีแล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับผู้มีพระคุณของผมนะครับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของผมนะครับที่ เลี้ยงดูแล้วก็สั่งสอนนะครับผมจนมาถึง จนถึงผมอายุ ยี่สิบหก ปีจนจนมีวันนี้นะครับขอบคุณครอบครัวผมด้วยครับ แล้วก็ ผู้มีพระคุณอีกคนนึงนะครับที่ ที่ผมนับถือมากแล้วก็มีความสำคัญ ไม่แพ้กับครอบครัวผมเลยนะครับ คนนี้เนี่ยผม ก็มีมีข่าวเขาทั้งทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดีนะครับแล้วก็ แต่ผมก็ยังยืนหยัดนะครับด้วยความที่ จริงจังนะครับแล้วก็ จริงใจกับการทำงานแล้วก็ ขอบคุณที่เขามอบสิ่งดีๆให้กับ ผมแล้วก็ทีมงาน Exact Scenario ทุกคนขอเสียงกับพี่บอยถกลเกียรติครับ แล้วก็ ผู้มีพระคุณ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากที่ที่ขาดไม่ได้เลยนะ กลุ่มนี้เนี่ยเขา เสียสละนะครับทั้งเวลาแล้วก็ แรงกายแรงใจนะครับแล้วก็ เรื่องของเรื่องของเงินด้วยนะในหลายๆอย่างเลยแล้วก็ ผมมาถึงทุกวันนี้ผมบอกว่าผม ผมขาดเขาไม่ได้ขอบคุณแฟนคลับของผมทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้นะครับขอบคุณขอบคุณทุกๆเสียงโหวตขอบคุณที่ ยังเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ยังยังไว้วางใจกันอยู่นะครับผมสัญญาว่า จะทำผลงานให้ดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับให้สมกับที่ที่ได้รางวัลนี้มาแล้วก็อ๋อเกือบเกือบลืมนะครับขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทั้ง จี เอ็ม แกรมมี่ แล้วก็ Exact Zero ทุกๆคนเลยนะครับที่ที่เราเราร่วมสร้างเราร่วมทำกันมา หกปีนะครับขอบขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณครับ
นี่สกรีนพิเศษครับขวัญใจมหาชนของเราประจำปีนี้อีกหนึ่งปีครับ
ดาวแดงมาสี่ปีเลย